เฮ้ย
สวัสดีค่ะพบกับ Channel มิมี่
เราต้องไปซื้อของละ
แอล บี ดับเบิลยู
ฉันจะไปซื้อของนะจ้ะไป
วันนี้นะคะก็จะมา รีวิวเซตทำสไลม์ของป๊อปพานะคะ นี่ค่ะ เราได้ไม้พายกับที่ตวงสีเดียวกันอุ้ย
เขาจะไปไหนกันนะ บ้านอยู่ไหน
เอามา แกะกันเลยนะคะ กลิ่นของ
ขอค่ะใช่ค่ะ
นูดี้
ซื้อของอะไรดีนะ เธอไปเถอะโอเค
นี่นะคะ ก็
ซื้อของ
มีกระปุก
มีชักโครกด้วย
ก็ฝา ที่ตวง ไม้พาย
อืม
น้ำยา
อื ม
กาวสองขวด
อืม
กลิ่น
อืม
ก็สีนะคะ แล้วก็
หมดร้านแล้วอ่ะ ห้ามซื้อหมดร้านเดี๋ยวไป
ก็จะไม่มีพวก glitter นะ แต่ว่าจะมีเป็น ผงมุกนะคะ โอเคค่ะ ก็พอดีถ้วยผสมอ่ะ เรา หาไม่ได้จริงๆนะ เพราะว่าเราเราไม่ได้ ไม่ได้อยู่ที่บ้าน
จะ
นะคะ เราถ่ายที่อื่น นะคะ
จะเป็น
พอดี
นะ
ก็ว่างไงนะคะ เราก็เลยจะมา ทำแค่นิดเดียวพอนะ มาทำกันเลยนะคะ เราจะไม่ทำแบบ <coughs> เยอะอะ ทำใส่ในนี้แล้วก็คน นะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวใส่กาวกันเลย
ด้วย อืมจึ๊บ
เราจะใช้สูตรเรานะ
แล้วก็
ก็แล้วแต่
นมแล้วกันแล้วก็นี้
เลย จะเอายังไง กาวแค่นี้
มาค่ะอ๋อขอโทษ ขอโทษค่ะ
ถ้าได้ยินเสียงรบกวนขออภัยด้วยนะ ทำสีอะไรดีอ่ะ เอาสีอะไรเมลดี้ให้น้องเราเลือก โอเคค่ะ
คิดตังค่ะ
เราขอเลือกสี
นี่ค่ะ
เดี๋ยวดูกลิ่นก่อน
นี่ค่ะ นี่
เลือกไม่ถูกเดี๋ยวเอาออกมาก่อนว่าเป็นขวดเลยดีกว่า
ค่ะ
อืม
อืม
กลิ่น
เออนั้นก็เป็นของ
กลิ่นมี กลิ่นพีช กลิ่นองุ่น กลิ่นแอปเปิ้ล กลิ่นสับปะรด กลิ่นเมลอน แล้วก็กลิ่นสตรอเบอรี่
กินองุ่นกินองุ่น กินองุ่น
แมวมาอีกแล้วกับผม
เอมี่ ถ้ากินเอานั้นนั้นหนูเอาสีม่วงกินองุ่น สีม่วงกินองุ่น
โอเคค่ะน้องเลือกสีม่วงนะ
กินองุ่น
โอเค เราจะใส่ไปสัก
เดี๋ยวใส่กระเป๋าเดี๋ยวใส่ให้นะคะ
สอง สามหยด อืม ใส่ไปสามหยดนะคะ แล้วก็กลิ่นองุ่นเนาะ เห็นไหมเอ่ยไม่เห็น
ขอโทษค่ะ
กลิ่นองุ่นกลิ่นองุ่นนี่ค่ะ
ให้นะคะ
กลิ่นมาเลย
นะคะ
ดูดิเวลาใส่กลิ่นกับสีไป เมื่อกี้หนึ่งหยดแล้วเนาะกลิ่น
นะคะ
ใส่กลิ่นสามหยดนะคะ แล้วก็นำไม้พาย ที่ ใหญ่กว่าที่ เพราะว่า รู้สึก รู้สึกว่าจะใส่ นะคะเดี๋ยวคนเลย คนเลยนะคะ เดี๋ยวเราใช้อะไรลองดี อ่ะนี้ลองก่อนเผื่อหก
ไปกันนะคะไปค่ะ มาฝากถุงเลยนะเธอใช่สิ
โอเคค่ะ ทำให้ แล้วนะคะใส่ ผงมุกเลย
ของเยอะจริงๆ
ม่วงมุกนะ วางมันฟุ้ง
ห้องนอน ไปนอนดีกว่าฉัน ไปนอนดีกว่า
นะสุดท้ายมันก็ตก
ตื่นและไปโรงเรียนดีกว่าแล้วก็ไปโรงเรียนดีกว่า
จนได้ ให้ค่ะคนเลย
เธอมาไว้กินที่บ้านน่ะเร็วๆนะฉันต้องไปโรงเรียนฉันก็เหมือนกันแหละ
<coughs> ได้ยินเสียงรบกวนขออภัยด้วยนะ
ฉันโอเค
คนอย่างนี้เอาเลย คนนี้ถ้วยผสมไม่มีจริง
ชื่อไปกิน กินดีกว่า
ๆผมไม่ได้อยู่ที่บ้าน
งำไปโรงเรียนนะ จ้า ขอโทษขอโทษไม่เป็นไรหรอกอืมอ้ายของกินพูดได้อ้ายของกินพูดได้เธอมาได้
โอเคค่ะ เราเราจะใส่น้ำยาเลยนะ
อืม
<coughs> น้ำยาไม่แกะเลย
ไปดูก็ได้
เหนียวเหนียวมากอีกแล้ว ต้องเขย่าก่อนเลย เขย่าเขย่า โอเคค่ะเขย่าเสร็จแล้วนะ คนใส่แล้วจะ ใส่ไปเลย ก็คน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  เหมียวเหมียวมาอีกแล้ว
อะไรเหรอคะอ้าวทำไมเปลี่ยนคนขายอ๋อเขากลายเป็นขายแล้วอ๋อค่ะ
เราไม่กลัวหกแล้วตอนนี้
อ่าพอดีฉัน ขอตะกร้าหน่อยนะคะ ฉันขอถุงติดนะคะ โอเคค่ะได้เลยค่ะ
คนจนกว่าจะไม่ติดภาชนะนะ
เลยค่ะค่ะ เหลืออะไรดีนะฉันก็เลือกอะไรดี
กลัวใส่น้ำยาเยอะไปแบบนี้ กินไม่ได้
ฉันเอาไข่แล้วกัน
เหนียวมาก
ฉันเอานมแล้วกัน ฉันเอา กัน และก็
เราไม่กลัวที่จะติดมือค่ะ นวดเลยค่ะ
อันนี้ค่ะ
<laughs>
คิดสามอันนะฉัน
เราใส่มุกน้อยไปนะเราว่า
อืม มาได้อันนี้ ค่ะหนึ่งอันค่ะ เออเอาอะไรอีกไหมคะเออไม่เอาค่ะ
นี่ค่ะ กลิ่นหอมมากองุ่น
อืม เธอซื้อตรงไหนหลังตรงนั้นน่ะ
ได้แล้ว
อ๋อฉันซื้อจากนี่อ่ะที่นี่แหละแต่
เราจะมา
ตอนนี้หมดแล้วล่ะ
ดูเสียงจิ้มกันเลย
ตอนนั้นเหลือหนึ่งขวดอ๋อใช่ ทุกอย่างมีหนึ่งอันหมดเลยนะไม่ใช่ร้านนี้
จิ้มฟินนะ
ใช่แต่อันไหนอันอื่น น่าใช่ปะใช่ น่าจริงเปล่าอ่ะจริงเปล่า จริงนะ แถมบัตรจ่าย ด้วย
เราว่าถ้ามี baby oil มันจะดี
จะโคกหรือหนึ่งอัน
เนี่ยค่ะแผ่
ค่ะนุ่มๆอันนี้เป็นหมอน
แผ่ได้บ้างแล้วก็ฟันจริง
ลูกพีชเป็นขนม
นี่นะคะ
เกลือแล้วก็บาด
เราทดลองสีม่วงให้ดูนะ เดี๋ยวเราจะทำสีอื่นด้วยแหละ กลิ่นในถ้วย
อะไรนะเจมี่
เปล่า
ลองสีอื่น
อันนี้ในคลิปเราขอทำแค่สีม่วงให้ดูนะ
อืมโอเคค่ะเหลือค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะไปสมัคร อืมต้องไปแล้ว
อ่าเราใส่กล่องกันเลย ใส่กล่องได้ไม่ไม่นี่หรอกนะ
ค่ะ อันนี้ค่ะ
เราไม่ได้ตวงเหมือนแบบ
ก็อันนี้ค่ะ
ที่เฮ้ยเราไม่ได้ตวงอ่ะเราใส่มั่วๆเลยอ่ะ มันได้
ตกก็สิบขาค่ะ
นี่แล้วก็ปิดฝาเลย
อืม
ปึ๊บได้แล้วนะคะสไลม์ของตรพาสีม่วงกลิ่นองุ่นค่ะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ